Monster Paradise ตอนที่ 105 ถึงเมืองเซี่ยกง การตายของเว่ยชานเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และเจ้าหน้าที่ทั้งสองก็ไม่ได้เตรียมตัวรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาได้เห็นเว่ยชานถูกฆ่าโดยแวมไพร์ และแวมไพร์ก็หายตัวไปหลังจากที่มันลงมือเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่หันไปมองหลินฮวง เพราะปัญหาระหว่างพวกเขา อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานใดที่ชี้ให้เห็นว่าหลินฮวงเป็นฆาตกร ขณะที่ทั้งคู่ยังคงลังเลอยู่ ยานคิดตันปีศาจก็ได้บินขึ้น พวกเขามองไปที่ยานบินอย่างหมดหนทาง และโทรหาหัวหน้าของพวกเขา ว่าไงนะ เขาฆ่าเหวยชานอย่างนั้นหรอ บนถนนเนี่ยนะ ทำไมหลินฮวงถึงทำอย่างนั้น หยีเย่อยู่รับโทรศัพท์จากหยีเซินตอนดึก เธอโกรธมาก เขาเป็นพ่อค้ามนุษย์ เขาคุกคามน้องสาวของหลินฮวงบนยานคิดตันปีศาจ หยีเซินเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง เขาสมควรได้รับมัน หลินฮวงทำถูกแล้ว หยีเย่อยู่ยังคงเข้าข้างหลินฮวง ปัญหาหลักก็คือขุมกำลังที่หนุนหลังเขา พวกเขาร้องขอให้จับกุมหลินฮวงทันทีที่ยานคิดตันปีศาจลงจอดที่เมืองเซี่ยกง หยี่เซินบอก ฉันเดาว่ามันจะต้องมีเพียงพวกค้ามนุษย์ที่จะได้รับผลกระทบ ใช่ คนเหล่านั้นเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์นี้ อย่างไรก็ตามมันเป็นอาชญากรรมร้ายแรงในการฆ่าคนในเมือง มีหลักฐานพิสูจน์แล้วในตอนนี้ และสถานการณ์ก็กลายเป็นซับซ้อนมากยิ่งขึ้น หยี่เซินปวดหัว สิ่งที่ทำให้พี่เป็นกังวลมากที่สุดก็คือ หากเขาถูกตัดสินว่าผิด เขาอาจจะไม่ได้ถูกคุมขังในรัฐบาลสัมพันธมิตร แต่เป็นห้องขังเดี่ยว ถ้ามันเป็นอย่างนั้น ให้เขาถูกตัดสินประหารยังจะดีกว่าเลย พี่ ถ้าพวกเขาจับหลินฮวง ทุกๆอย่างจะต้องเลวร้ายมากแน่ๆ หยี่เย่อยู่กล่าวอย่างกระวนกระวายใจ พี่ได้ถามเพื่อนพี่บางคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ปัญหานี้จะไม่ถูกแก้ไขในเวลาอันสั้น หยี่เซินส่ายหัว ฉันจะขอความช่วยเหลือจากพ่อ หยี่เย่อยู่ตัดสินใจที่จะทำอย่างนั้นในทันที นั่นเป็นเพียงทางเดียวหากน้องต้องการจะช่วยหลินฮวง แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับตระกูลของเราจะเลวร้ายยิ่งกว่านี้ ยี่เซินถอนหายใจ ความสัมพันธ์ของเราไม่เคยดีอยู่แล้ว พวกเขาล้วนเสแสร้ง ทำไมเราถึงต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขาด้วย เห็นได้ชัดว่าหยี่เย่อยู่ไม่พอใจ ตระกูลหยี่เต็มไปด้วยเกียรติยศและศักดิ์ศรี เราไม่จำเป็นต้องเป็นพันธมิตรกับพวกเขา แต่พี่ไม่แน่ใจว่าพ่อยินดีที่จะช่วยเหลือ หยี่เซินยังคงคิดอย่างมีเหตุผล ฉันจะถามพ่อเดี๋ยวนี้ ตอนนี้มันเที่ยง ก่อนที่หยี่เซินจะได้พูดว่าเที่ยงคืน เธอก็วางสายไปเสียแล้ว ที่เขต3 เล็งเยี่ยซินได้รับข้อความขณะที่เธอกำลังเดินทางกลับโรงแรมเพื่อพักผ่อน เธอรีบโทรกลับไปในทันที ชายวัยกลางคนสวมชุดสูทลายสีน้ำเงิน ปรากฏในการวิดีโอคอล ลุงหลี่เกิดอะไรขึ้นกับหลินฮวง เล้งเยี่ยซินถามอย่างกังวล คุณหนูได้ขอให้ข้าช่วยเหลือหลินฮวงก่อนที่คุณหนูจะไป ข้าได้คอยติดตามดูว่าเขาอยู่ที่ไหน เมื่อวานบ่ายเขาได้ฆ่าคนในเมืองตงซวน บนยานคิดตันปีศาจ เขาได้ฆ่าพ่อค้ามนุษย์ ลุงหลี่พ่อบ้านได้บอกเธอ คุณหนู คุณต้องการช่วยเขาไหม ใช่ แน่นอน หลินฮวงช่วยชีวิตหนูไว้ ไม่ว่าจะถูกหรือผิด หนูไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ เขากำลังตกอยู่ในอันตราย สำหรับหนู เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เล้งเยี่ยซินอธิบาย แต่หากคุณหนูจะมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ พ่อของคุณหนูจะต้องรู้ ลุงหลี่เตือน ปล่อยเขาไป หนูจะอธิบายให้เขาฟังเอง เล้งเยี่ยซินกล่าวโดยไม่ลังเลใจ มีบางอย่างที่ข้าต้องบอกคุณหนู เราสามารถเข้าไปแทรกแซงในเรื่องอื่นได้ แต่สำหรับเรื่องนี้ พวกเขาจะทำในที่มืด มันจะ ลุงหลี่เตือนอีกครั้ง แม้จะไม่ได้รับอนุญาตก็ตาม บอกลุงเฟิงให้ไปที่นั่น และใครก็ตามที่กล้าจะขวางทางเรา ฆ่าให้หมด เล้งเยี่ยซินพูดขัดลุงหลี่ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะทำมันเดี๋ยวนี้ ลุงหลี่วางสาย ในไม่ช้าเหล่าตระกูลที่พยายามจะเติมเชื้อเพลิงให้กับสถานการณ์นี้ ก็สังเกตเห็นว่าสถานการณ์โดยรอบมันผิดแปลกไป ไม่ใช่ว่าแกได้บอกว่าไม่มีใครสนับสนุนเขา ทำไมผู้นำของตระกูลหยี่และตระกูลเล้ง ตระกูลที่ทรงอำนาจมากที่สุดในหมู่หกราชวงศ์จึงเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าเราไม่สามารถฆ่าเขาได้ มิฉะนั้นความสัมพันธ์เรากับตระกูลหยี่และตระกูลเล้งจะเลวร้ายลง พวกเราทำได้เพียงลอบฆ่าเขาในที่มืด หลังจากเว่ยชานถูกสังหารแล้ว หลินฮวงก็อยู่ในสภาวะที่ดีขึ้น สิ่งที่เขาไม่ได้ตระหนักก็คือการที่เขาฆ่าพ่อค้ามนุษย์เพียงคนเดียว จะทำให้ตระกูลราชวงศ์ปั่นป่วน ด้วยเหตุนี้หลินฮวงจึงขอให้หลินซินเข้าห้องของเธอไป ระหว่างทั้งวันเธอเอาแต่เล่นเกมขณะที่หลินฮวงฝึกฝนทักษะในห้องนั่งเล่น หลังจากที่เธอออกจากกระท่อมเกม หลินซินพยายามที่จะไม่รบกวนพี่ชายของเธอ ลิลลี่ถูกส่งไปยังหน่วยงานด้านการบำบัดทางจิตแห่งหนึ่งไม่ไกลจากเมืองในวันที่2ของการตายของเว่ยชาน 3 วันผ่านไปและทุกอย่างก็สงบลง กัปตันหญิงและเฉินเว่ยไม่ได้ถามหลินฮวงถึงค่าเสียหายที่เกิดขึ้นบนยาน หลินฮวงสะสมการ์ดโจมตีพยุหะได้ประมาณ110 ชิ้น เวลาที่ต้องใช้ต่อรอบน้อยลงจากครึ่งชั่วโมงเหลือ15 นาที ในบ่ายวันที่ 8 บนยานบิน หลินฮวงและหลินซินก็เดินทางมาถึงเมืองเซี่ยกง กัปตันหญิงมีสีหน้าที่ซับซ้อนเมื่อหลินฮวงลงจากยานบินไป เธอพึมพำ ชายคนนี้ไม่น่าจะมีใครปกป้องเขา ทำไมตระกูลที่ทรงอำนาจมากที่สุดใน6ตระกูลราชวงศ์ ตระกูลเล้ง และผู้นำกองกำลังจากตระกูลหยี่จึงช่วยเขา หลินฮวงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาเช็คอินเข้าโรงแรมของพวกเขา มันเป็นห้องชุดที่มีห้องพัก2ห้อง ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลินฮวงก็ไม่ยอมปล่อยให้หลินซินคลาดจากสายตาของเขาอีก ตอนนี้เป็นเวลา 4:32 น.ยังเร็วเกินไปสำหรับอาหารเย็น บอกพี่มาซิว่าน้องอยากจะไปไหน หลินฮวงกล่าว หลินซินโชว์แผนการเดินทางที่เธอวางแผนไว้ และอธิบายรายละเอียดให้หลินฮวงฟัง วันนี้เป็นวันแรกในเมืองเซี่ยกง หนูคาดว่าเราจะมาถึงโรงแรมตอน 4:30 เนื่องจากมันค่อนข้างจะเย็นแล้ว เราจะไม่ไปเยี่ยมชมสถานที่ไหนทั้งนั้นในวันนี้ เราจะหาอาหารอร่อยๆกินที่ตลาดกลางคืนใกล้ๆกับโรงแรมมันเรียกว่าถนนเซี่ย มันมีร้านขายขนมดั้งเดิมที่นั่น รวมถึง Monster Paradise ตอนที่ 106 การโจมตีที่ถนนเซี่ย ถนนเซี่ยไม่ใช่ชื่อถนนจริงๆ มันคือชื่อของตลาดกลางคืนที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเซี่ยกง ตลาดกลางคืนที่ตั้งอยู่ใจกลางมีทางแยกที่มากกว่า10สาย ถนนไม่ได้กว้างเกินไป และคลาคล่ำไปด้วยผู้คนยามดึก ร้านค้ามักจะเปิดตอน 5 โมงเย็น จะมีสีสันสดใสยามค่ำคืน หลินฮวงและหลินซินกำลังเดินจากโรงแรม และพวกเขาก็มาถึงตลาดกลางคืนตอน 6 โมงครึ่ง ท้องฟ้าเริ่มที่จะมืดแล้ว โคมไฟสีแดงถูกแขวนไว้บนถนนในแบบฉบับของชาวจีน โคมไฟสวยจังเลย หลินซินร้องเสียงดัง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นภาพเช่นนี้ และมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเธอ ไปหาอาหารกินกันก่อนเถอะ และค่อยเดินเล่นหลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว หลินฮวงแนะนำ พวกเขายังไม่ได้กินอาหารเย็น เพราะพวกเขารอที่จะมากินอาหารที่นี่ หลินฮวงและหลินซินถูกดึงดูดด้วยหลายสิ่งที่แปลกใหม่ทันทีที่พวกเขามาถึงถนนเซี่ย นอกเหนือจากอาหาร มีของเล่นและอุปกรณ์ที่น่าสนใจจำนวนมาก และมีแม้กระทั่งการแสดงริมถนน มีคนไม่กี่คนในฝูงชนที่เหลือบตามองหลินฮวง ขณะที่เขาเดินไปรอบๆ ทันใดนั้น พวกเขาก็หันหน้ามาและเดินมาทางเขาช้าๆ หลินฮวงสัมผัสได้ทันทีว่ามีบางสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น เขาอาจสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่ไม่ดีรอบตัวเขา แต่ทว่าเขาไม่อาจระบุได้ว่ามันมาจากทิศทางไหน จากนั้นเขาก็สังเกตเห็นร้านเครื่องแต่งกายที่อยู่ไม่ไกลจากพวกเขา เขาดึงหลินซินไปในทางนั้น และพวกเขาก็หลบเข้าไปในร้าน ทันทีที่พวกเขาเข้ามาในร้าน เขาก็อัญเชิญไปออกมา พี่คะ เกิดอะไรขึ้น หลินซินถาม เธอคุ้นเคยกับไป และเธอรู้ดีว่าเมื่อมันปรากฏตัวออกมา ก็หมายถึงมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น ไม่มีอะไร พี่เพียงแค่จะเลือกชุดให้ไป หลินฮวงตอบ จากนั้นเขาก็หยิบเสื้อคลุมที่มีฮูดในร้าน และสวมมันให้กับไป มันเข้ากับไปได้พอดี และผมสีขาวสะดุดตาของเขาก็ถูกบดบังโดยเสื้อคลุม เจ้าของ ผมจะซื้ออันนี้ หลินฮวงกล่าวกับเจ้าของร้าน ชี้ไปที่เสื้อคลุมที่ไปกำลังสวมอยู่ จากนั้นเขาก็จ่ายเงินและออกจากร้าน แม้ว่าตอนนี้จะเป็นฤดูร้อน มันก็ยังคงมีหลายคนที่แต่งกายแปลกๆในโลกนี้ ไม่มีใครสังเกตว่าไปกำลังใส่เสื้อคลุมในที่ร้อน ทันทีที่หลินฮวงเดินออกจากร้าน กลุ่มชายฉกรรจ์ก็เดินเข้าใกล้เขาทันที แต่ทว่าจู่ๆลำแสงสีเขียวก็สว่างวูบตรงหน้าพวกเขา และพวกเขาก็หายไป ความเร็วของแสงสีเขียวมันเร็วเสียจนผู้คนรอบๆไม่อาจสังเกตเห็นถึงบางสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้น และไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีคนหายไป หืม ตาฝาดงั้นเหรอ ผู้ที่เดินผ่านไปมาพึมพำด้วยความสับสนจากแสงสีเขียว เมื่อเดินออกจากร้านเสื้อผ้า หลินฮวงก็รู้สึกไม่สบายใจ จิตสังหารที่เขาสัมผัสได้ก่อนหน้านี้หายไปแล้ว เด็กหนุ่มผู้นี้ค่อนข้างตื่นตัว แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงนักล่าระดับเหล็ก เขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงจิตสังหารจากนักล่าระดับเงิน ชายวัยกลางคนคิดกับตัวเองและยิ้ม เขายืนอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น เขามีผมยาวจนถึงเอว และสวมเสื้อคลุมสีเขียว เขาดูดีและมีบุคลิกแปลกๆที่ทำให้เขาดูแตกต่างจากคนอื่นรอบตัวเขา แม้ว่าเขาจะยืนอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา แต่ก็ไม่มีใครสังเกตเห็นถึงการดำรงอยู่ของเขา หลินฮวงไม่ลดการป้องกันของเขาลงแม้ว่าจิตสังหารที่เขาสัมผัสได้ก่อนหน้าจะหายไป เขายืนประกบทางซ้ายของหลินซิน ขณะที่ไปยืนทางขวาของเธอ หลินซินกำลังเดินอยู่ระหว่างพวกเขา พี่คะ ไปร้านนั้นกัน หลินซินร้องอย่างร่าเริง และชี้ไปที่ร้านบาร์บีคิว ได้สิ เขากล่าว หลายคนกำลังรอคิวอยู่แม้ว่าร้านจะเพิ่งเปิด ก่อนหน้านี้หนูได้อ่านรีวิวของร้านนี้มาก่อนแล้ว และมันบอกว่านี่เป็นสูตรอาหารที่สืบทอดมานานกว่า3ชั่วอายุคน อยู่มานานกว่า50ปี หลินซินบอกกับหลินฮวง พี่รู้ว่าร้านนี้มีชื่อเสียง เพราะคิวมันยาวตั้งแต่เปิดร้าน หลินฮวงตอบและพยักหน้า ขณะที่เขาต่อคิวกับหลินซิน ทันใดนั้นหลินฮวงก็รู้สึกไม่สบายใจอีกครั้ง เมื่อเขาเข้าแถว เขารับรู้ถึงจิตสังหารอีกครั้ง มันแออัดและหลินฮวงไม่สามารถกำหนดทิศทางของจิตสังหารได้ เขารู้สึกได้เพียงแค่ว่าคนคนนั้นกำลังเข้าใกล้มา เขาวิตกและเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีที่กำลังเข้ามา ในทันใดนั้นเอง จิตสังหารก็หายไปอีกครั้ง มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นภาพหลอนในครั้งนี้ หลินฮวงคิดกับตัวเอง เขาแน่ใจว่ามีจิตสังหาร อย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่าทำไมพวกมันจึงหายไปอย่างกระทันหัน เขามีความรู้สึกว่าคนที่ตั้งใจจะฆ่าเขาอย่างเงียบๆจู่ๆก็หายไปทันที ที่มุมหนึ่งของอาคารซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหลินฮวง ชายในชุดสูทก็โทรไปหาใครบางคน เจ้านาย ทีมที่สองถูกฆ่าตายแล้ว จนถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเลย ทันทีที่ชายในชุดสูทพูดจบประโยค ชายคนหนึ่งที่อยู่ในเสื้อคลุมสีเขียวก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาด้วยรอยยิ้ม คุณคือ ชายในชุดสูทร้องอุทาน เห็นได้ชัดว่าเขารู้จักชายชุดคลุมสีเขียว ฉันอยากจะพูดคุยกับเจ้านายของแก แกยังไม่คู่ควรพอที่จะให้ฉันสนใจ ชายในชุดเขียวกล่าวด้วยรอยยิ้มที่หยาบคาย นั่นใคร เสียงต่ำดังมาจากอุปกรณ์สื่อสาร เขาคือ ชายในชุดสูทหยุดพูดทันทีที่หมาป่าสีเขียวขนาดเล็กกึ่งโปร่งใสปรากฏตัวออกมาจากที่ไหนสักแห่งและรัดคอเขา เราจะได้พบกันและแกจะรู้ว่าฉันคือใคร ชายที่สวมชุดสูทสีเขียวกล่าวอย่างนิ่งสงบ เมื่อเขารู้ว่าชายคนนั้นกำลังฟังอยู่ แน่นอน ฉันเองก็อยากจะรู้ว่าแกเป็นใคร ผู้สร้างปัญหา เจ้านายตอบหลังจากหยุดชะงักไปสักพัก เอาละ เจอกันที่หอนาฬิกา ชายชุดคลุมเขียวกล่าว เมื่อวางสาย หมาป่าตัวเล็กกึ่งโปร่งใสก็ตัวใหญ่ขึ้น มันอ้าปากและกลืนชายในชุดสูทเข้าไป อย่างไรก็ตาม คนที่อยู่ห่างจากพวกเขาประมาณ2 เมตรต่างก็ไม่สังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น มันดูราวกับว่าชายในชุดสูทและชายในชุดคลุมสีเขียวกำลังล่องหนอยู่ ทันทีที่เท้าของชายในชุดคลุมสีเขียวสัมผัสกับพื้น ร่างของเขาก็กลายเป็นลำแสงสีเขียว ในไม่ช้าเขาก็มาถึงหอนาฬิกาที่ใกล้กับถนนเซี่ย เขาเงยหน้าขึ้น เห็นชายคนหนึ่งในชุดคลุมสีดำกำลังยืนอยู่ที่ด้านบนของหอนาฬิกา หมวกได้บดบังใบหน้าของเขา และเขาไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน โอ้ เป็นคุณเฟิงเจ้าหลาน ชายในชุดคลุมดำทักทายเขา ขณะที่เขาจำได้ในทันที และพูดด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัว แกไม่รู้สึกร้อนที่ใส่ชุดนั้นในหน้าร้อนงั้นหรอ เฟิงเจ้าหลานถามและยิ้มอย่างชาญฉลาด ตระกูลเล้งกำลังปกป้องสารเลวน้อยนี่ ชายในชุดคลุมสีดำไม่สนใจคำถามเขา และถามต่อ ฉันอยู่ที่นี่ แล้วแกคิดว่ายังไงล่ะ เฟิงเจ้าหลานยักไหล่ของเขา ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับตระกูลเล้งคืออะไร ชายในชุดคลุมสีดำถาม ฉันอยากจะถามแกเหมือนกัน คนที่ตายไปนั่นเป็นเพียงคนไม่สำคัญ ถึงอย่างนั้นทำไมคนระดับหลุดพ้นถึงได้ถูกส่งมาเพื่อฆ่าเด็กน้อยระดับเหล็ก หรือว่าเขามีสถานะลับอยู่กันแน่ เฟิงเจ้าหลานถามและลูบคางของเขาอย่างสับสน เช่นนั้นไม่ว่ายังไงตระกูลเล้งก็จะเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ใช่ไหม ชายในชุดคลุมสีดำไม่สนใจคำถามอีก และถามกลับ ฉันได้รับคำสั่งให้ฆ่ามือสังหารทุกคน เขาเริ่มใช้ทักษะของเขาในทันทีเมื่อพูดจบ เขาโบกมือของเขาและฝูงหมาป่ายักษ์สีเขียวก็ปรากฏตัวออกมา พุ่งไปทางชายในชุดคลุมสีดำ เฟิงเจ้าหลาน แกต้องการจะสู้ ชายในชุดคลุมสีดำตะโกนใส่เขา ดาบยาวสีเลือดตัดผ่านท้องฟ้ามุ่งไปทางหมาป่ายักษ์ จากนั้นมันก็เปลี่ยนเป็นลำแสงสีแดงเข้มและพุ่งออกไป ฮึ หนีเร็วเสียจริง เฟิงเจ้าหลานพึมพำอย่างผิดหวัง จากนั้นเขาก็โบกมือของเขาอีกครั้ง และฝูงหมาป่ายักษ์สีเขียวก็หายตัวไป จากนั้นเขาก็เดินไปที่ถนนเซี่ยช้าๆ